ความจริงใจจากผมบอยสิริชัยพร้อมชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ
บอ อ๋อมันมีหมองนั่งนั่งได้อยู่ วันนี้คุณนายแม่
ขอบพระคุณหลายๆครับ
มาให้กำลังใจลูกๆค่ะ
ปัดโทกันหัวเงินมันโคกสีหลายปณิมาลำแต่เมื่อวานแล้วเด้อ
คุณนายแม่เบียดฝั่งนี้นะคะ
คันบ่คาดติดงานการสิมาแต่หมู่บ้านนั่นล่ะ
ขอบพระคุณหลายๆครับป้าดแบ่ง 500มาแล้วรวยๆงามเทน้องน้อง
คุณนาย เอาไหม
บ่มีผู้สิมาอยากมาตืมบ่แม่จ๋า เป็นจังไหนมาได้นั่งสูงกว่าหมู่
บัตร VIP ครับ
โอ้ยไงหลังลงนี่มันจะเป็นตาเอาบน ขอเสียงแฟนพันธุ์แท้หมอลำใจเกินร้อยดังๆเลยจ้า จากบ้านเลขที่111บ้านโนนสะแบงตำบลขามเรียงกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามในบ้านเกิดเมืองนอนหรือว่าเป็นบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนี่หมายความว่าหมอลำใจเกินร้อยเฮานี่เป็นหมอลำของจังหวัดมหาสารคามแต่ว่าถือเอาทำนองขอนแก่นผ้าลูกผ้าหลานทีมงาน300กว่าชีวิตรับใส่พี่น้อง8 ปี 8 ฤดูกาลโดยเฉพาะบอยสิริชัยเป็นสายเลือดสารคาม 100%แม่เป็นคนบ้านโนนสะแบงแต่ว่าพ่อนี่เป็นคนบ้านศาลาตำบลเสือโกกอำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามอันนี้ก็คนว่าปีได้เนี่ย คันคนว่าปีเบิ่งบ่ยากคนส่วนมากสิรอหลายกว่าบ้านอื่นอยู่ จ้า
คนว่าปีรอ
ฮะ หัวหน้ารออยู่แต่ว่าโคศกไม่มาแหล่ไว้รวย
บ่ต้องห่วงครับโฆษกไม่ไปตากแดดยังบ่เว้นดู
จ้า ฝากน้องไส้เนี่ยหามาตืมกันพี่น้องครับ8 ปีศิลปินเก่ายังอยู่ครบทีมศิลปินใหม่มาเพิ่มเติมเสริมทัพกันหลายพระเอกนางเอกหามาใส่มาตืมให้มันเต็มนะครับโคศก ปกติมีผู้เดียวปีนี้ก็มี2 คนมือนี้เป็นมือแรกที่เจิมเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับศิลปินหลายๆคนที่จากจังหวัดมหาสารคามเพราะว่าจะเป็นน้องโมดน้องโมดธนเดชนี่ก็เป็นน้องไส้ครับลูกพี่ลูกน้องอยู่บ้านศาลาคือกันวันที่ 14 เมษายนพี่น้องอย่าลืมไปเฮ็ดผ้าป่ากับหมอลำใจเกินร้อยเป็นเจ้าภาพร่วมกับคุณแอนอรดีอยู่วัดบ้านศาลาสื่อที่นาวัดเพื่อขยายเขตทางสงฆ์ของเขาพี่น้องไปร่วมบุญร่วมกุศลกับพี่น้องบ้านศาลาเด้อครับไปลอยเอ็ดนะครับไปกินไปทานน้ำกันวันนี้ดีใจอบอุ่นใจโดยเฉพาะยังยิ่งคณะเจ้าภาพผู้จัดงานเพิ่นเมตตาสูงให้โอกาสกับหมอลำใจเกินร้อยจ้างไว้ขวบปีหากศรัทธาบ่หลายบุญบ่หลายสายบ่ยาวคันเงินบ่หลายพ่อบ่สามารถจัดงานได้ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้พี่น้องปรบมือสวดๆอนุโมทนาบุญกับทางคณะเจ้าภาพเฮาแน่
เห็นย่าลูกไหว้ย่ายังลูก ไหว้ย่ายังคะ อันนี้ขอพรย่าก่อน เออ เอามาคือกันแท้ น้ำมนต์ อันนี้น้องน้ำม นต์
ใส่น้อแม่ผมนั่งอยู่ใส่ที่งานเจ้าภาพ เจ้าภาพยกมือสูงๆ นะครับ
คนหลายคน เดี๋ยว
เดี๋ยวให้แดนเซอร์ไปยังไปยุ่งนะ
ธรรมดา ส่วนมากกันลำบุญบ้านเจ้าของนี่บ่ค่อยได้เบิ่งดอก ต้องไปเบิ่งบ้านอื่น เพราะว่ายากรับแขกเนาะ มื้อนี้พี่น้องก็ถือว่าได้มาเบิ่งมาให้กำลังใจกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย พี่น้องประคับประคองมาฮอดปี 8 ปี ปีที่ 8 แล้ว ก็ต้องไปต่อกันแบบยาวๆ สนับสนุนลูกหลาน มื้อนี้ฟังลำสอดแจ้งแล้วจั่งค่อยเมือ ใส่ผู้ใดยืนยันว่าสิอยู่สอดแจ้งยกมือสูงๆ เลยครับ เอามาสิน้อยแท้
ผู้ใดกลับก่อนเป็นหนอนเด้อ